ไทยนะฮะ อยู่กับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ย้ำช่องทางการรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องทางใหม่นะฮะใครที่ อยากจะฟังทางออนไลน์ อยากจะฟังทางแอปพลิเคชันนะครับ ก็ไป ดาวน์โหลดกันได้เลยนะแอปพลิเคชัน MCOT Connect นะฮะสามารถฟังคลื่น FM เก้าสิบเก้า ของเรารวมถึงทุกคลื่นของอสมทได้เลยนะฮะรวมไปถึงสามารถดูช่อง เก้า ได้ด้วยนะครับ ก็ช่องทางนี้นี่หลายๆคนที่โหลดมาแล้วบอกว่า ชัดเจนดีนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร สามารถฟังได้ลื่นไหลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็โหลดติดมือถือเอาไว้ได้เลยนะฮะ ส่วน เรื่องของกิจกรรม Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า สาขากีฬานะครับ อันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์กันต่อเนื่องนะฮะ เพราะว่า อีก ห้า วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะหมดเขตการเสนอชื่อ ผู้ที่จะได้เข้าชิงรางวัลสุดยอดนักกีฬาแห่งปีนะครับ ก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบนักกีฬาคนไหนนะครับ ก็พิมพ์ E เว้นวรรคแล้วตามด้วย ชื่อผู้ที่คุณต้องการเสนอส่งมาได้เลยนะครับ สองช่องทางทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ หรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะฮะ ก็ครั้งละ หก บาททั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้จะหมดเขตแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ย มีคุณผู้ฟัง เสนอชื่อ นักกีฬาที่คุณชื่นชอบเข้ามาแล้วหลายคนทีเดียว นะฮะ ก็จะมีอย่างจีโน่อัธยาทิติกุล เจ้าเฟรมธนาคารชัยยาสมบัติ เอเลียสดอลเลาะทัดดาวนึกแจ้ง ชนาทิพย์สงกระสิน กุลวุฒิวิทิสาร พรพันธ์เกิดปราด มูฮัมหมัดอุสมันมูซากสิดิษฐ์สำเร็จนะครับ นี่คือรายชื่อ แปดเก้า คน นี่คือบางส่วนที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาแล้วนะครับ แต่ช่วงโค้งสุดท้ายตอนนี้เนี่ย โอ้โห น่าจะสนุกทีเดียว ผมว่าน่าจะต้องมีคุณผู้ฟังเสนอชื่อ นักฟุตบอล จาก การแข่งขัน รายการล่าสุดที่ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศไทย อย่างรายการแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาจากโรงเรียน หมอนทองวิทยาที่กำลัง fever เลย หรือจะเป็นทีมเจ้าของแชมป์อย่างโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะฮะ เผื่อใครเชียร์น้องๆนักฟุตบอล ในการแข่งขัน แล้วชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็ส่งเข้ามาโหวตกันได้นะ อย่าง น้องเตวรากรช่างเขียนดีตอนนี้ก็ fever มากๆนะฮะ ก็ แจ้งแฟนคลับทุกท่านนะฮะถ้าอยากให้น้องเตได้รางวัล สุดยอดนักกีฬาแห่งปีอะไรแบบนี้ก็ส่งกันเข้ามาได้นะฮะเสนอชื่อน้องเตเข้ามาได้นะฮะเพราะว่าใครจะเป็นสุดยอดนักกีฬาแห่งปีของ Thailand Top Vote เนี่ยก็อยู่ที่เสียงโหวตของคุณนะครับติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ thailand top vote dot m c o t dot net นะฮะก็น้องเตนี่โด่งดังเลยนะ มีฉายาว่าวิตินยาแห่งแปดริ้ว นะครับคือถ้าใครดูฟุตบอลนี่ก็จะรู้จักวิตินยานะก็เพิ่งจะดัง แบบสุดขีดกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละนะครับที่สามารถ พาเปแอสเชคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกคว้าแชมป์ลีกเอิงคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย ของฝรั่งเศสรวมไปถึงได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกอ่าได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกับทางทีมชาติโปรตุเกสด้วย นะฮะแต่พอนักข่าวไปถามน้องเตวรากร ถึงเรื่องนี้ว่า มีคนบอกว่าเขาเหมือนกับวิตินยา ของเปแอสเช จนได้รับฉายาว่าวิตินยาแห่งแปดริ้วเนี่ยน้องเตกลับไม่คิดแบบนั้นนะน้องเตนี่บอกว่าเขาคิดว่าเขาเหมือนคูตินโญ่อ่าคือทรงผมนี่ใช่เลยนะ คูตินโญ่กับวิตินยานี่ก็ คล้ายๆกันเหมือนกันแต่ว่าถ้าน้องเตมาบอกว่าเอ้ย สไตล์เหมือนคูตินโญ่มากกว่าอ่าก็ได้เหมือนกันก็ใช่เลย นะฮะแต่ว่าน้องเตบอกไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะเชียร์แมนซิตี้ครับผมอืมก็ตอนนี้ กำลังดังเลยนะอย่างที่บอกกันไปนะครับหรือว่าใครที่เป็น แฟนๆของนักกีฬาไทยคนอื่นๆเนี่ยก็ร่วมโหวตกันได้นะอย่างตอนนี้กระแส ทีมชาติไทยก็กำลังมานะจูดซุนซับเบลนี่ก็น่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของทีมชาติไทยด้วยเหมือนกันนะก็โหวตกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันนี้มีเรื่องราวของทีมชาติไทยเนี่ย นำมาฝากกันด้วยนะครับ ก็นี่คือ กิจกรรม Thailand Top Vote ที่เราประชาสัมพันธ์กันทุกวัน นะฮะ ไปต่อกันที่ โปรแกรมของนักกีฬาไทยกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้วันอังคารก็ยังถือว่าเป็นช่วงต้นสัปดาห์อยู่นะครับมาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ย มีโปรแกรมกีฬาอะไรที่น่าสนใจ รอคุณผู้ฟังอยู่บ้างนะครับใครอยากรู้ว่านักกีฬาไทยสัปดาห์นี้จะแข่งอะไรบ้างก็ติดตามกันเลยฮะ เรื่องของฟุตบอลแน่นอนครับวันพฤหัสบดีนี้นะฮะ สิบสามพฤศจิกายนนะครับเราจะมีเกมอุ่นเครื่อง เจอกับสิงคโปร์นะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเตะทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ของจริงเนี่ย จะเกิดขึ้นวันที่สิบแปดพฤศจิกายนก็คืออังคารหน้าเป็นเกมเอเชียนคัพสองพันยี่สิบเจ็ดรอบคัดเลือกกลุ่ม ดี ไทยจะเจอกับศรีลังกา นะฮะก็เราจะต้องไปเยือนด้วย นะฮะก็เชื่อว่า กระแสน่าจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนนี้เลยน่าจะต่อยอดมาได้จาก ฟุตบอลเจ็ดสี นะครับเพราะว่าก็ คนกำลังชอบดูฟุตบอลกันเลยนะครับแล้วถ้า แอนโทนีฮัสเซนกุนซือใหม่ ของทัพช้างศึกเนี่ย พาทีมทำผลงานได้ดีในเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์นะแม่เชื่อว่า กระแสฟุตบอลน่าจะมาอย่างต่อเนื่องนะฮะคนไทยก็น่าจะได้เชียร์กันอย่างสนุกสนานทีเดียวนะฮะ นอกเหนือจากฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะครับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ที่จะแข่ง ซี Games เนี่ยก็มีอุ่นเครื่องด้วยนะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับวันเสาร์นี้เดี๋ยวจะมีอุ่นเครื่องเจอกับอินเดีย นะครับก็จะเล่นที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม นะครับ ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันนะ ทีม ยู ยี่สิบสาม นี่ก็เป็นทีมที่ ถือว่าเป็นความหวังในการลุ้นคว้าเหรียญทอง ซี Games ในกีฬาฟุตบอลชายที่เราจะเป็นเจ้าภาพ ใน เดือนหน้านั่นเองนะครับ ขณะที่เรื่องของฟุตซอลครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ ทีมฟุตซอลหญิงไทยจะมีแข่งขันทัวร์นาเมนต์ พิเศษ แซท Women's Futsal Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับก็จะแข่งเจอกับนิวซีแลนด์วันนี้เลยนะครับ แข่งขันกันที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจังหวัดนครราชสีมา ชมกันได้แบบฟรีๆเลยนะ หกโมงเย็นวันนี้เจอกับนิวซีแลนด์นะฮะแล้วก็ วันพฤหัส ตามโปรแกรม ไม่มีไทยแข่งจะเป็นบราซิลกับนิวซีแลนด์แล้วก็เราจะเจอกับบราซิลอีกแมตช์หนึ่งวันที่สิบห้า ก็คือวันเสาร์ นะครับก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องก่อนซีเกมเหมือนกัน นะฮะ ใครที่ อยู่แถวแถวเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเข้าชมฟรีเลย นะฮะ แบดมินตันสัปดาห์นี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนๆแบดมินตันเป็นแฟนๆเจ้าวิวกุลวุฒิน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์หรือว่าน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์นี่ก็จะได้เชียร์กันแล้วนะฮะ สำหรับการแข่งขัน แบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ห้าร้อย รายการคุมามุโตะ Japan Master Series นะครับก็ แข่ง ที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ วันนี้นี่ก็มีแข่งรอบแรกกันไปบ้างแล้ว นะครับในขณะที่ไฮไลท์ ในรอบแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่วันพรุ่งนี้อย่างเจ้าวิวกุลวุฒิวิทิตสาร เมรัชนกอินทนนท์ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ก็จะแข่งวันพรุ่งนี้ นะฮะ ก็มี นักกีฬาไทยไปแข่งหลายคนทีเดียวนะฮะเป็นรายการซูเปอร์ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ อัปเดตให้ทราบว่าใครแข่งกี่โมงกันบ้างผลการแข่งขันเป็นอย่างไรนะฮะ ในขณะที่กอล์ฟเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับก็จะแข่งกันที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับโปรสาวไทย ตอบรับเข้าร่วมแข่งขันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น จีโน่อาทยาธิติกุล โปรแพตตี้ประพังกรทวัฒนกิจ โปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำ เป็นต้นนะครับ ก็จะไปแข่งกันในรายการ The Anica Driven by Greenwich at Pelican นะครับ แข่งกันที่ Pelican Golf Club เมืองเบลแอร์ รัฐฟลอริดานะฮะ รายการ The Anica Driven by Greenwich at Pelican นั่นเองนะฮะ ก็ เดี๋ยว จะอัปเดตผลการแข่งขันให้ทราบกันด้วยนะฮะ วันศุกร์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เชียร์กันได้นะฮะ MotoGP สนามนี้นี่เป็นสนามที่ ยี่สิบสอง ของซีซั่นแล้วนะครับ MotoGP สองพันยี่สิบห้า เจ้าก้องสมเกียรติจันทรา นักบิดชาวไทยของเรานะครับ จากทีม อิเดมิสึ แอล ซี อาร์ Honda ก็จะลุ้นคว้าแต้มในสนามสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับ รายการบาเลนเซียกรังปรีที่เซอร์กิต ริคาโดตอโมเมืองบาเลนเซียประเทศสเปน นะฮะ ก็แข่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เหมือนกัน นะครับ ก็ร่วมเชียร์เจ้าก้องกันในการแข่งขัน ระดับสูงสุดของ วงการ แข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ ก็ อย่างที่ รู้กันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ มีข่าวมาแล้วนะครับ ว่าเจ้าก้องเนี่ยจะเล่น การแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้เนี่ย เป็นคือเป็นซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่นเดียวของเขาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะไปแข่งใน World Superbike Championship แทน นะฮะ ก็ เดี๋ยว สัปดาห์นี้เชียร์เจ้าก้องกัน ในสนามสุดท้าย นะฮะ ก่อนที่จะอำลา MotoGP แล้วก็ไปแข่งใน World Superbike แทน นะครับ นอกเหนือจาก MotoGP นะฮะ ก็ ไม่ค่อยไม่มีอะไรละที่น่าสนใจที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของโปรแกรมกีฬาไทย ในสัปดาห์นี้ที่น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะฮะ กับรายการเกาะกระแสกีฬาไทยของเรานะฮะ ไปเช็คผลงานของ นักกีฬากรีฑาสูงอายุไทยกันบ้างดีกว่าครับ คุณผู้ฟังก็ เป็นการแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่เมืองเจนไนประเทศอินเดียนะครับ ก็ เดินทางถึงวันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าในวันสุดท้ายนะครับ ทาง คุณรชาอารีพักษ์กงสุลใหญ่ณเมืองเจนไน ได้เดินทางไปให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยถึงขอบสนามด้วยนะครับซึ่ง วันสุดท้ายเนี่ย เราก็ยังกวาดเพิ่มได้อีกเจ็ดเหรียญทองเลยทีเดียว นะครับก็รายการนี้ แข่งขันกัน เป็นครั้งที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ ไฮไลท์เนี่ยยังคงต้องยกให้คุณตาสว่างจันทรามวัยหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ ตาสว่างลงแข่งพุ่งแหลนครับเป็นรายการที่สี่ในรุ่นอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปชายครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วสามทองจากวิ่งหนึ่งร้อยเมตร ขว้างจักรแล้วก็ทุ่มน้ำหนัก แม้จะเป็นผู้แข่งขันเพียงคนเดียวในรุ่นอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปครับแต่ทางคุณตาสว่างยังมุ่งมั่น แข่งกับตัวเองเพื่อพัฒนาสถิติ และรักษาการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องซึ่งครั้งนี้ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมคว้าเหรียญทองที่สี่ไปครองแบบ สง่างามเลยนะครับ ส่วนสี่คูณร้อยเมตรนะครับผลัดสี่คูณร้อยเมตรรุ่นอายุ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ทีมหญิงไทยก็ยังยอดเยี่ยมนะครับ คว้าเหรียญทองมาได้ ซึ่งในทีมของเราเนี่ยประกอบด้วย อุศนีคำภากุลาครับเฉลียวเฉลียวอาเฉลียวศรีฉิมวง สมศรีมุสิกพงศ์นะครับก็ผนึกกำลังกันคว้าเหรียญทองมาเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ ให้ทัพไทยได้สำเร็จนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีผลงานเด่นๆเพิ่มเติมอย่างผลัดสี่คูณร้อยเมตรชาย เราก็ได้มาถึงอีกสี่รุ่นผลัดสี่คูณร้อยเมตรหญิง เราก็ได้ทองมา อีกห้ารุ่นด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีพุ่งแหลนด้วยจาก คุณตาสำรวยสุนทรวิพาทในรุ่น แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้า ปีชาย นะครับก็เรียกได้ว่า ปิดฉากทัวร์นาเมนต์ ได้อย่าง ประทับใจทีเดียว นะครับสำหรับ การแข่งขัน รายการนี้ นะฮะ เอาละ เรื่องของกรีฑาสูงอายุผ่านไปนะครับ ขยับไปดูข่าวสารใน วงการเทนนิสกันหน่อยดีกว่านะครับก็ มีข่าวที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะครับนั่นก็คือ เรื่องของ การแข่งขันเทนนิส แคลคอม นะฮะก็เปิดฉากอย่างเป็นทางการ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการแข่งขันที่อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับก็ เมื่อวานนี้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ นะครับ ก็ สำหรับ การแข่งขันในครั้งนี้ก็ถือว่ามีความ คึกคักพอสมควรแล้วก็จะแข่งยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเลย นะครับ ผล คู่ที่น่าสนใจในประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายก็จะมีภัทรวดีชนะวงศ์ นักเทนนิสดาวรุ่งไทยวัย สิบหก ปีที่ยังไม่มีอันดับโลกนะครับ เอาชนะมิรุทุลา ปาลานิเวลครับ มือวางอันดับสองจากอินเดีย สองเซตรวดก็ทำให้ ภัทรวดี ผ่านเข้ารอบ main draw ทันทีนะครับ คู่อื่นๆก็จะมีอย่างอมิตาลัยประสูตินาวินครับไปแพ้ ซาอุมริต้า จากาเดโอเวอร์มาจากอินเดียครับ พิชยาภักดิ์ศรีมุกแพ้อุญญานาฮาราบาเวส ลาลาดากำหอมไปแพ้ยูกะมัตสึโมโตะ นะฮะ ก็ เดี๋ยวถ้ามีผล การแข่งขัน ในวันต่อๆไปก็จะนำมาอัปเดตให้ทราบ ด้วยนะฮะ ส่วน อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจในวงการเทนนิสก็จะเป็น เรื่องของน้องบัวกมลวรรณยอดเพชรนะฮะ นักหวดลูกสักหลาด ดาวรุ่งไทยวัย สิบแปด ปี มืออันดับ ห้าสิบเก้า เยาวชนโลก นะครับ ล่าสุดนี้ก็ มีข่าวดีนะ มีสปอนเซอร์ สนับสนุน น้องบัวเยอะแยะมากมาย นะฮะ ก็ น้องบัวก็ได้ ออกมา ขอบคุณนะครับ พณท่านสุวัฒน์ลิปตพันลบและกลุ่มบริษัทพราวนะฮะที่ได้เข้ามาสนับสนุน นะครับ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนเป้าหมายในการเล่นเทนนิสต้องการเดินตามรอยนักเทนนิสรุ่นพี่อย่างพี่แทมมี่แทมรินธนสุการ ที่เคยขึ้นไปถึงมือ สิบเก้า ของโลก แล้วก็พี่บอล ภราดรศรีชาพันธ์ที่เคยขึ้นไปถึงมือ เก้า ของโลกนะครับ น้องบัวบอกว่าปีหน้านี่จะ turn pro อย่างเต็มตัวนะครับ เป้าหมายคือติด top สามร้อย ให้ได้ นะฮะ ก็สำหรับน้องบัวกมลวรรณยอดเพชรเนี่ยก้าวไปสู่มืออันดับ ห้าสิบ เยาวชนโลกมาแล้วนะครับ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ปัจจุบันเป็นมือ ห้าสิบเก้า เยาวชนโลก แล้วก็เป็นมืออันดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของโลก ผ่านเกมระดับจูเนียร์แกรนด์สแลมมาแล้ว เข้าถึงรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย ประเภท เยาวชนหญิงเดี่ยว แล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศประเภทเยาวชนหญิงคู่ศึกจูเนียร์แกรนด์สแลม รายการ ยู เอส Open Junior Tennis Championship สองพันยี่สิบห้า รวมทั้งเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศประเภทเยาวชนหญิงคู่จูเนียร์แกรนด์สแลม รายการ Australian Open Junior Championship สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ ยังมีดีกรีเป็นเยาวชนทีมชาติไทย มาแล้วหลายสมัยด้วยกัน นะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆนะครับ ก็ไป อัปเดต เรื่องของ ฟุตบอลกันบ้างละกันนะครับก็ ทีมชาติไทยของเราอย่างที่เกริ่นกันไปนะครับพฤหัสบดีนี้นี่เราจะ มีอุ่นเครื่องเจอกับสิงคโปร์นะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มาซ้อมกันครบครันทีเดียวขาดเพียง เจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลที่ยังติดภารกิจ กับต้นสังกัดอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่น นะฮะก็เจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลนี่ก็ ถูกเรียกตัวมาติดทีมแทนธีรศิลป์แดงดานะครับที่มีอาการบาดเจ็บก็ตอนนี้ไปเล่นอยู่กับ จูบิโลอิวาตะ นะครับในศึก ลีกรองของญี่ปุ่นนั่นเอง นะฮะเมื่อวานนี้ก็มีการซ้อมไปแล้วในช่วงเย็น นะครับ เควินดีรมรัมจุดซุนซับเบลก็เดินทางมาซ้อมเรียบร้อยนะฮะ คนก็จับตาไปที่ทางจุดซุนซับเบลนะกองหน้าจากกริมสบี้ทาวน์ ในอดีตเคยเป็นนักเตะเยาวชนของเชลซี แล้วก็ย้ายไปอยู่กับทีมสเปอร์มาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เล่นกับกริมสบี้ทาวน์อยู่ใน ลีก ระดับสามของอังกฤษก็คือลีกวันนะครับลีกสูงสุดก็คือพรีเมียร์ลีกลีกรองก็เป็นแชมเปี้ยนชิพลีกอันดับสามก็คือลีกวันนั่นเองนะฮะหลายคนก็ รออยากเห็นฝีเท้าของจูดเบล นะฮะว่าจะ เก่งกาจแค่ไหนนะครับ จะมาเป็นตัวความหวังในอนาคตให้กับทีมชาติไทยได้ไหมเพราะว่าปัจจุบันก็อายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง นะฮะ ก็ ล่าสุดวันนี้ที่มีความเคลื่อนไหวมานอกเหนือจากการซ้อมเมื่อวานนี้ก็จะมีเรื่องของชุดแข่ง นะครับที่มีภาพออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเผยโฉมเรียบร้อยแล้วสำหรับ ชุดแข่งทีมชาติไทยที่จะ สวมใส่แข่งขันเพื่อเป็นการถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ ในเกมเจอกับสิงคโปร์วันที่สิบสามพฤศจิกายนก็คือวันพฤหัสบดีนี้ นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ ระบุว่าได้แจ้งไปยังสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าแล้วก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อ สวมชุดแข่งสีดำก็เป็นชุดแข่งสีดำล้วนเลยนะครับเป็นการถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับและล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลก็ ให้จูดซุนซับเบล เป็นนายแบบนะครับเป็นคนแรกของทีมช้างศึกที่ออกมาโชว์ชุด ระหว่างการถ่ายชุดทีมชาติไทยเพื่อไว้ใช้งานในสื่อต่างๆนะครับแต่จริงๆวันนี้เนี่ยอย่างที่ แจ้งโปรแกรมไปนะครับทีมฟุตซอล หญิงของไทยนะครับที่จะลงเล่น ใน การแข่งขัน แซด Women's Futsal Championship ที่จะเจอกับนิวซีแลนด์ในวันนี้เนี่ย ก็เห็นรูปโปรโมทออกมาแล้ว ก็จะใส่ชุดแข่งสีดำล้วนชุดใหม่ ที่จะเหมือนกับ ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงแข่งในวันนี้เลยเหมือนกัน นะครับก็คือจริงๆทั้งทีมฟุตซอลแล้วก็ทีมฟุตบอลเนี่ยชุดแข่ง เป็นรูปแบบเดียวกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เท่ากับว่า ทีมฟุตซอลหญิงของเราจะสวมใส่ก่อนนะครับวันนี้ก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เป็นแฟนฟุตซอล ไปดูกันได้ฟรีเลยนะครับที่ Terminal Hall ชั้นสี่ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ด้วย นะครับ วันนี้เนี่ยก่อนจะแข่งในช่วงเย็นล่าสุดก็มีอัปเดตมานะครับทาง นักฟุตซอลของไทยเรานี่ก็ได้เดินทางไป สักการะไหว้ขอพรอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโมด้วยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ชุดนี้ คุมทีมโดยโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์ นะครับก็แน่นอนครับเป้าหมายหลักของเราก็คือ การที่จะคว้าแชมป์ ซีเกมส์ที่เราเป็นเจ้าภาพให้ได้ นะครับ สำหรับ ความเคลื่อนไหวอื่นๆก่อนเกมนัดนี้นะครับก็จะมีบทสัมภาษณ์ของ แสงระวีมีขำนะครับหรือว่าพี่ขนุน นะฮะ ก็ แข้งสาว นักฟุตซอลไทยรายนี้นี่ ก็ฝากแฟนบอล ช่วยเชียร์ด้วยนะครับในการแข่งขัน วันนี้นะครับก็มีดีกรี เล่น ระดับ นานาชาติมาแล้วหลายรายการนะครับสำหรับแสงระวี มีขำนั่นเองนะฮะก็วันนี้ เป็นช่วงโปรแกรมทีมชาตินะครับ ก็เชียร์ฟุตซอลกัน นะฮะ คู่นี้เนี่ย เจอกันมา ในช่วง หลัง นะฮะเรากับ ทาง นิวซีแลนด์เนี่ย ก็ถือว่า เรา ดีกว่า นะครับ ถ้าดูจากอันดับโลกเนี่ยเราก็อยู่อันดับที่ห้าของโลกส่วนทางฝั่งนิวซีแลนด์นี่อยู่อันดับที่สิบเก้าของโลก นะครับล่าสุดก็เป็น รองแชมป์เอเชียส่วนนิวซีแลนด์นี่เขาเป็นแชมป์โอเชียเนีย นะฮะก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปเล่นฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เช่นเดียวกับ ทีมชาติไทยของเรา นะฮะ เอาละฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสกีฬาไทยในวันนี้นะฮะขอบคุณน้องอาร์มซ่าด้วยนะทักทายเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับเที่ยงครึ่งทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้ผมนนท์รัศมีวิมลดารากรต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วครับสวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทย ดำเนินรายการโดย นนท์รัศมี เต่าน้อย อัชราเชิดชู และเจ๋งทรงศักดิ์
ฟังออนไลน์ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า active radio dot com Facebook YouTube เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ActiveRadio ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สาม หก
ขณะที่เวลา สิบสามนาฬิกา